คลิปนี้สนับสนุนโดย COBMedia ครับ สวัสดีครับ ผมเขยจาก Channel เขยหมิวนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็มีไฟ แอล อี ดี อีกตัวหนึ่งจากทาง Nanlite จะมารีวิวแล้วก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เจ้าไฟตัวนี้จะมีชื่อว่า Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งไฟตัวนี้นะครับผมมองว่าจะเหมาะกับการทำงาน production แล้วก็ในงานเซตมากๆนะครับ เช่นในงานถ่าย เอ็ม วี หรือว่าการถ่ายโฆษณาต่างๆ เพราะว่ารูปแบบการทำงานของไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับก็จะสามารถทำงานได้หลากหลาย แล้วก็มีฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆ ให้เราสามารถเลือกใช้งานได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าเราซื้อตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ อย่างแรกที่เราจะได้เลยก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ตัวไฟ Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบกระเป๋าใบนี้มากๆนะครับ เพราะเราสามารถถือพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ ตัวกระเป๋ามีขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีความแข็งแรง ด้านในกระเป๋านะครับก็จะมีตัวไฟ Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีตัว barn door มาให้ด้วยนะครับสำหรับควบคุมทิศทางของตัวไฟได้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว power adapter สำหรับต่อไฟบ้านเข้ากับตัวไฟ แอล อี ดี Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ต่างๆของเจ้าตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่าเราสามารถนำไฟตัวนี้ไปใช้งานได้สะดวกมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสตูดิโอแบบนี้ หรือว่าจะไปถ่ายนอกสถานที่ก็ตามนะครับ น้ำหนักของตัวไฟอย่างเดียวนะครับ ก็จะหนักอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีด้ามจับเหล็กแบบนี้ให้เราสามารถจับถือได้ถนัดมากๆนะครับ นี่ถ้าเราถือถอดหรือว่าถือ set up เนี่ยก็จะช่วยให้เราจับถนัดได้มากๆเลยนะครับนี่หน้าตาของตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ที่ด้านหน้าของตัวไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผงไฟ แอล อี ดี เรียงกันอยู่เยอะมากๆนะครับโดยที่เจ้าตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับสามารถให้แสงได้หลักๆ สาม รูปแบบนะครับก็คือ Hard Light Soft Light แล้วก็ อาร์ จี บี Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็ในตระกูล Nanlite Mixpanel นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะมีกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กกว่านี้นะครับ จะเป็นตัว Mixpanel หกสิบ รุ่นนั้นก็จะให้กำลังไฟอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ก็จะทำงานเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ จะแตกต่างกันที่ขนาดราคาแล้วก็กำลังไฟเท่านั้นนะครับ สาม อย่างที่มีความแตกต่างกัน นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมด ค่า ซี อาร์ ไอ หรือว่าค่าความถูกต้องของสีก็จะให้มาสูงมากๆนะครับที่ ซี อาร์ ไอ เก้าสิบแปด แล้วก็ ที แอล ซี ไอ ที่ เก้าสิบห้า แล้วก็ที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาตัว barn door ที่เขามีมาให้ในเซตเอามาติดเพื่อควบคุมทิศทางของแสงได้นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เราคุมทิศทางของไฟได้ง่ายมากขึ้น และเราสามารถถอดเปลี่ยนตัว barn door ตัวนี้ออกมาเพื่อทำการใส่ตัว soft box ของตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยเฉพาะลงไปได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว soft box เนี่ยเราจะต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ ก็จะไม่มีมาให้ในเซ็ต ถ้าเราต้องการแสงที่ soft ขึ้น ผมก็แนะนำให้ซื้อตัว soft box มาใช้มากๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้แสงที่ได้เนี่ยมีความ soft มากขึ้นไปอีก แล้วก็ในเซตของตัว soft box เนี่ยเขาก็จะมีตัว grid มาให้ด้วยนะครับในเซตเลย แล้วก็ที่ด้านข้างของตัวไฟตรงนี้นะครับก็จะมีตัวหมุนสำหรับปรับ องศาของไฟได้นะครับ ก็จะสามารถหมุนทิวขึ้นลงได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็ที่แผงไฟด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีลวดลายคาร์บอนไฟเบอร์อยู่นะครับ ทาง Nanlite เนี่ยเขาก็จะเน้น product ของเขาให้มีลวดลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องพัดลมสำหรับรูระบายอากาศของตัวไฟนะครับ ก็จะระบายความร้อนผ่านออกมาทางนี้นะครับ ก็จะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับพัดลม แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ V-mount นะครับ โดยแบต V-mount เนี่ยเราจะต้องใช้แบบ ยี่สิบหก โวลต์ขึ้นไป หรือว่าเราจะเอาตัว power adapter ตัวนี้นะครับที่เขาแถมมาให้สามารถต่อไฟตรงได้นะครับ ที่ด้านหลังของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการใส่แบตของแบต V-mount เลยนะครับ เราสามารถใส่ไปที่ด้านหลังของตัวไฟตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ติดไปได้เลย แล้วก็เอาตัว ดี ซี in เนี่ยมาเสียบเข้าที่ด้านล่างของตัวไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อใช้งาน แล้วก็ที่ด้านใต้แผงควบคุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่อง ยู เอส บี สำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวไฟได้ด้วยนะครับ ช่องถัดไปก็จะเป็นช่อง ดี เอ็ม เอ็กซ์ in แล้วก็ ดี เอ็ม เอ็กซ์ out ต่อไปก็จะเป็นช่อง ดี ซี in แล้วก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการเปิดตัวไฟแล้วก็มาดูโหมดต่างๆของเจ้าตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับที่ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะมีจอแสดงผลสำหรับการทำงานของตัวไฟทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูกันที่โหมดแรกกันเลยนะครับ ในโหมด ซี ที ที เราสามารถเปลี่ยนค่า Color Temp หรือว่าเปลี่ยนอุณหภูมิสีของไฟได้นะครับ ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ ก็จะเป็นแสงสีส้มไปจนถึงแสงสีออกฟ้าๆ โดยการที่เราหมุนปรับ knob ตัวกลางนะครับ แล้วก็เราสามารถกดลงไปที่ knob ตัวกลางได้ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนอุณหภูมิสีแบบรวดเร็วได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราปรับค่า Color Temp ได้ไวมากขึ้น แล้วก็ที่ knob ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถทำการ dim ไฟได้นะครับจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราสามารถกด knob ตัวแรกลงไปได้ด้วยนะครับ เพื่อทำการ standby ตัวไฟเอาไว้นะครับ ตัว knob ด้านขวาสุดนะครับ เราสามารถปรับค่า Green Magenta ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับค่า tint ของไฟให้สีอมไปทางสีม่วง หรือว่าสีเขียวก็ได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าไฟตัวนี้สามารถเป็น Hard Light แล้วก็ Soft Light ภายในตัวได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัว Soft Box ในการทำให้แสงออกมา soft นะครับ ตัวไฟจะสามารถทำงานได้เลย โดยที่ให้เรากดไปที่ตัว ซี ที ที หนึ่งครั้งนะครับ ทางด้านซ้ายบนในหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะบอกสถานะว่าตัวไฟเนี่ยจะเป็นแบบไฟ soft light นะครับ ซึ่งแสงสว่างที่ได้นะครับ ก็จะมีความ soft มากขึ้นนะครับ โดยที่แผงไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนการใช้งานมาใช้แผงไฟอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแผงไฟที่เรียงกันเล็กๆเลยนะครับ ที่ด้านหน้าของตัวไฟ พอเราเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบแสง soft light แล้วนะครับ ตัวไฟก็จะมีความ soft มากขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่ากำลังไฟที่ได้เนี่ยก็จะเบาลงไปเช่นเดียวกันแล้วก็ผมมี test ที่ผมไปทดสอบเจ้าตัวไฟ Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ ก็จะเป็นรูปแบบการใช้งานตัวไฟแบบ Hard Light Soft Light แล้วก็ใส่ Soft Box คู่กับ Hard Light นะครับ จะเป็น สาม แบบ แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยที่ผมใช้ตัว Waveform ในการวัดแสงทั้งหมดนะครับ ในโหมดต่อไปนะครับ ในโหมด เอช เอส ไอ ตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้ตัวไฟในรูปแบบ อาร์ จี บี Light ได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง สามหมื่นหกพัน เฉดสีนะครับ โดยการหมุนที่ knob ตัวกลางตรงนี้นะครับ ตัวไฟก็จะสามารถทำการเปลี่ยนสีได้ แล้วก็กดตัว knob ตรงกลางลงไป เพื่อทำการเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็วได้ด้วยนะครับนี่ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นตัว dim ทางด้านขวาก็จะเป็นตัวเพิ่มลด saturation หรือว่าความเข้มของสีได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ในโหมดต่อไปนะครับจะเป็นตัว อาร์ จี บี ดับเบิลยู อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าไฟตัวนี้จะเหมาะกับการทำงานในรูปแบบ Production หรือว่าในงาน Professional มากๆนะครับ เพราะว่าในเมนู อาร์ จี บี ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับเราสามารถ mix ค่าสีได้นะครับ ก็จะมีเขียนว่า red green แล้วก็ blue อีกค่าหนึ่งก็จะเป็นค่า white เราสามารถทำการผสม mix สีเพื่อให้เราได้แสงแล้วก็สีที่เราต้องการได้ด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งของไฟตัวนี้นะครับก็คือในโหมดต่อไปนะครับ ในโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดเจล ในโหมดนี้นะครับตัวไฟก็จะสามารถจำลองแสงให้เหมือนกับเวลาเราเอาแผ่นเจลสีมาใส่ไว้ที่ด้านหน้าไฟของเรานะครับ โดยจะมีรูปแบบเจลให้เลือกใช้ถึง สี่สิบสาม รูปแบบเลยนะครับ ตัว knob ตรงกลางก็จะใช้ปรับค่า temp ของตัวไฟนะครับ แล้วก็ knob ด้านขวาก็จะเป็นตัวหมุนเปลี่ยนโหมดของเจลไปเรื่อยๆนะครับ ในนี้ก็จะมีเขียนบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็โหมดที่ขาดไม่ได้เลยในตัว Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในโหมดของ Effect นะครับ ไฟตัวนี้นะครับก็จะมี Effect ให้เราเลือกใช้งานถึง สิบ แบบด้วยกัน โดยในแต่ละ Effect เนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าแบบละเอียดได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเด่นของไฟยี่ห้อ Nanlite ที่สามารถเข้าไปปรับการตั้งค่า Effect แบบละเอียดได้ด้วย แล้วก็ในโหมดต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดของ Preset นะครับ ในโหมดนี้นะครับเราสามารถบันทึกการตั้งค่าของตัวไฟที่เราต้องการใช้งานได้นะครับ ซึ่งในนี้นะครับก็จะมี Preset ที่ผมตั้งค่าเอาไว้แล้วนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Teal ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอผมกดเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนเป็นสี Teal หรือว่าถ้ากด Preset อีกครั้งหนึ่งเป็น Red หนึ่งร้อย ตัวไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ถ้าเราต้องการตั้งค่า Preset ของไฟเอาไว้นะครับ ก็ให้เรากดปุ่ม Preset ค้างเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่หน้าจอก็จะมีตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเซฟบันทึกชื่อไฟล์เอาไว้ได้นะครับ โดยการหมุนที่ knob ตัวนี้แล้วก็ทำการเลือกตัวหนังสือได้นะครับ ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับในโหมด Preset ตัวนี้ แล้วก็ในเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในโหมดของเมนู ในนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าของตัวไฟ ก็จะมีเมนูให้เลือกอยู่หลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น Lighting Mode พอเข้ามาในเมนู Lighting Mode นะครับ ก็จะมีโหมดให้เราเลือกใช้อยู่ สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัว Silent Mode Normal Mode แล้วก็ Boost Mode ถ้าเราทำงานใน Silent Mode ตัวไฟจะทำการปิดพัดลมระบายความร้อนเอาไว้นะครับ ในโหมดนี้ก็จะเหมาะกับการทำงานที่เราไม่ต้องการได้ยินเสียงพัดลมนะครับ แต่ว่ากำลังไฟที่ได้เนี่ยก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์จะเหลือที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ ถ้าผมทำงานในสตูดิโอแบบนี้นะครับ ผมก็จะเลือกใช้เป็นตัว Silent Mode เพราะว่าเสียงพัดลมเนี่ยจะได้ไม่รบกวนการทำงานของเรา แล้วก็ต่อไปนะครับถ้าหมุนไปแล้วก็เลือกใช้งานเป็น normal mode ในโหมดนี้นะครับตัวไฟก็จะทำการเปิดพัดลมระบายความร้อนขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดังมากนะครับ แล้วก็กำลังไฟที่ได้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยจาก เจ็ดสิบห้า วัตต์เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง วัตต์ แล้วก็เสียงพัดลมที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อที่โหมดสุดท้ายนะครับใน Boost Mode ถ้าเราเลือกใช้ Boost Mode แล้วเนี่ยก็คือตัวไฟจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็จะดันไปสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์เลยนะครับ ก็คือเต็มกำลังของที่เจ้าตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ สามารถทำได้ ในโหมดนี้เราก็จะได้แสงสว่างที่เต็มกำลัง แต่ว่าตัวพัดลมเนี่ยก็จะมีเสียงที่ดังมากขึ้นด้วยนะครับ ในเมนูต่อไปก็จะเป็นตัว rotate screen นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถกลับด้านหน้าจอได้นะครับ โดยการ rotate ไปอีกด้านหนึ่ง เพราะบางครั้งนะครับเราอาจจะต้องทำงานกับไฟในมุมองศาที่แตกต่างกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เรามองจอแล้วก็มองเมนูได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็น Screen Brightness นะครับ ในนี้เราสามารถเพิ่มลดความสว่างของหน้าจอได้นะครับ โดยจะมีความสว่าง สาม ระดับให้เราเลือกนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว ดี เอ็ม เอ็กซ์ Channel ในโหมดนี้นะครับเราสามารถปรับ Channel ของตัวไฟเพื่อที่จะใช้งานร่วมกับตัว Remote Bluetooth แล้วก็ตัว Router Wi-Fi ของ Nanlite ได้นะครับ แล้วก็ในเมนูต่อไปนะครับ Button Backlight ในโหมดนี้นะครับเราสามารถเปิดปิดแสงไฟของปุ่มด้านหลังตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราทำการ off ก็จะปิดแสงตรงนี้ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเรา on ก็จะทำการเปิดแสงไฟตรงนี้ได้ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็ด้านล่างจะเป็น language เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ สอง ภาษานะครับ ก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน แล้วก็ปุ่มเมนูสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นปุ่มล็อกนะครับ เราสามารถกดค้างเอาไว้เพื่อที่จะทำการล็อกปุ่มเอาไว้ แล้วก็กดปุ่มล็อกค้างเอาไว้อีกครั้งเพื่อทำการปลดล็อก และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการทำงานของเจ้าตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ครับ โอเคครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ กับเจ้าตัว Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมชื่นชอบไฟตัวนี้มากๆครับ เพราะว่าตัวไฟเนี่ยสามารถให้กำลังไฟที่แรงมากๆถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ฟีเจอร์ของไฟตัวนี้ทำให้เราสามารถทำงานได้หลากหลายรูปแบบมากๆ อีกทั้งยังสามารถพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ได้ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าตัวไฟจะไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่อะไรมาก ไฟตัวนี้ก็จะเหมาะกับการทำงานรูปแบบ production ในงานเซตต่างๆซะส่วนใหญ่นะครับ ราคาของไฟตัวนี้ผมก็มองว่ามันไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ ถ้าแลกกับฟีเจอร์ที่เราได้มาจากไฟตัวนี้ ก็ส่วนตัวผมแล้วแนะนำให้ซื้อมาใช้งานมากๆนะครับสำหรับไฟตัวนี้ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจ Nanlite Mixpanel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel เขยอินหมิวกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ